สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ ตอนเช้าๆครับพี่น้อง เขาวะ ฮะ ว่าไง อันนั้นก็ขี่ได้ลูก ไปไหนคะ
ไปซื้อน้ำแข็งค่ะ
มาละมวนบ่มาขึ้นนะ ฮะ มวนบ่
ม่วนจ้ะ
โอ้อลิน นี่ครับ
เอากระติกแดงไปใส่
สวัสดีครับโมดิฟาย เช้านี้เปลี่ยนหัวครับพี่น้อง นี่นะครับเปลี่ยนหัว นั่นหลุดครับ มันต้องถอดตัวนี้ ถอดตัวนี้ถอดกิ๊บแล้วก็ชักหัวออก
เข้ากัน
บอบอบอคนละเฟี้ยง เออนั่นน่ะเฟื่องของมันน่ะ
อืมคืออยู่สูงกว่าหนากว่าพี่
หืม คนละร่องคนละร่องอันนี้ของมันเป็นจีนี่นี่ละ เช็ดออกอีกกันเช็ดออกบ้าง
เออ
ค่าน็อตเห็นมั้ยน่ะ นั่นน่ะน็อตน่ะ
ตัวไหนวะ
น็อตตัวนี้แหละ อืม นั่นเห็นไหม เนี่ยเป็นน็อตตัวเนี่ย นี่มันก็เดี๋ยวเอาใส่บ้าง ถือทางบอล
ใส่ไปได้อีก
เอาของมันใส่มันเป็นชุดไฟชุดมัน มันแม่นมันมีตัวนี้อีกดิของมัน
หายแล้ว
หืม
หาย
เอาเอาแหวนมาใส่
แหวนใส่ไปได้
หืม หายดิ เดี๋ยว
ตัวนี้มันสวด
อืม
ตัวนี้สวดแหวนใส่ไปได้ ใส่ตัวนี้ก็ได้ใส่ตัดมาแล้ว รูด
ว่าเอาแหวนใส่เอาแหวนห้องก่อนแหวนห้องตัวนี้ก่อน นั่นแหวนในถัง จอแหวนแหวนทางลือแหวนห้อง อันตัวนี้ไม่เห็น พอแล้ว คันตัวถึงมือพอแล้วมันเนี่ยนะเพราะว่ามันเกี่ยวเขาไว้แล้ว
เพิ่นก็ไป
เอาบัตรได้บ่อีหล่ะ
ซื้อบ่บัตร
บ่มีโลเลยทีนี้
เจ้าขวดซื้อ
คนเต้ยก็ไป
บัตรไม่ได้ซื้อนี่เหรอ ไปเขาก็ได้ซื้อบัตรนี่เหรอ
อ้าวอยู่ในโรงเรียนเนาะ คุณครูเขามาขายบ้านเนาะ
ถามว่าบัตรอ่า เจ้าบาทอันได้ขายบัตรบอบออันเพิ่นมายังก็ น้อยสิได้ซื้อบัตรบ่ครับร้อยนึงมานะเอาแบบนี้ยางไปถามชั่วโมงนะโอ้ยซ้ำนี่เขาได้จ่ายอยู่ปหนึ่งเขาได้วางเสียเนาะ
บ่ไปเอาบัตรอยู่บักเต้มันเอาบ่
แม่มันสิหนี
เอา ทีนี้ไปใช้
ไม่ใช่แจ๋มาอยากมาหนีก็ยันเลย
ฮะ
เอามา เอาฝาเอาฝานมา
ไม่ใช่แจ๋มาหนีก็ยันเลยสวนกับ
ยันยัน
นี่ นี่อะไรพี่น้อง
ยันแตะไรสดติ
บอกมากกับว่า
ยันนี่ยังไรสดซื่อๆมันบ่ได้ไล่เฮาแม่
บ่ไปดอกคอยบ่ไปดอก
อันนี้ชมรมเลยครับนี่ชมรมผู้สาวพี่น้อง ชมรมผู้สาวขายเราใหม่สมแล้วเลยรายการต่อไปพวกนี้พอพอพอเช็คมือเลยเรียกปากรวยพวกไหนพี่น้องว่าเรียกปากรวยพวกจะไปเรียนหนังสือด้วยนี่
สังคมเนาะ
เออ แค่นี้คิดเร็วเลยนี่เขาธรรมดาเลยครับเนี่ย
ไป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 เอาไปไหนบ่บ่ข่อยบ่ไป
ซึกสายเรียกติ
สิไล่สดข่อย
บ่ไปนั่นดอกซึกถ้าสายเรียกเจ้าของ
เออจังน้อยนี่ <laughs> พี่จะพีจะน้องนี่ครับนี่ครับพุทธที่หนึ่งพุทธที่สองพุทธที่สามพุทธที่สี่นะครับจะ ขัดสมนะนี่ยังก่อนเคยเห็นยังนี่
น้องไม่สม
หน่อไม้ดองค่ะ
หน่อไม้ดอง
เอาน้องไม่ดอง เห็นน้องไม่สมเร็วๆเรียนหนังสือดิหมู่บ้านหมานเบาหมู่บ้านผู้เรียนเจง
เอาใส่ เนี่ย
หมู่บ้านบ่ได้ครบ
นี่
มื้อวานมื้อวานบ่ไปมื้อวานบ่ได้ไปจัก
สมาคมหมู่บ้าน
เอาขึ้นมามือหนึ่ง
คน
เรียนเจ็ด
ขึ้นมามือหนึ่งเรียนฝึกกโม
สอบบ่ได้เตี่ยสอบตกเล่นบ่
เขาพาไปเที่ยวกสกลับมาเขาเลยพาเขาโรงเรียน
โอ้เขาพาเขาพาไปทอกสไปเบิกเงินที่ทอกสเหรอของเรียนดิ
แม่นคิดว่าท่านคิดว่าท่านเลยฝึก
เอ๊ะ นี่นะพี่น้องเต้หน่อยบ่เรียนหนังสือครับ บ่เรียนตอนเฒ่านี่เรียนเลข
เรียนคณิตเรียน
บึกเป็นบางมือนี่บางมือกับป้องกับมูนี่ครับนี่ <laughs> เอาขันมันมันอัน ไอ้ขึ้นเดียวติ
แต่
แช่น้ำเกลือไปขึ้นเดียวเอาเลยติ
เกลือขึ้นเดียว
เอาไหมเฮาบ่ได้กินเลยไหมเฮา
ฮะ
ขึ้น
เฮาดองไว้คือเฮามักไว้โดนไหม
ขึ้นเดียวก็ได้
สองขึ้นน่ะ
เฮากินถ้ากินโดนไหม มันก็สมันก็พูดแล้วมันก็สามมื้อสี่มื้อก็เป็นเกีย
อัน เฮ็ด เฮ็ดมื้อคืนนี่เฮ็ดมื้อวะมื้อเช้านี่ก็แช่คืนเดียวยามมื้อเช้ามาก็มาปั้นออกละ
เอาน้ำพึ่งมันออกซื่อเนาะ
ปั้นน้ำหื้มออกแล้วก็มาคลุกเกลือ
เอาน้ำมันเปลี่ยนออกซื่อ
อืม
แช่น้ำเกลือถึงแช่น้ำของมา
บ่แช่น้ำธรรมดาน่ะ
น้ำ
เปล่า
น้ำ
เป็นน้ำธรรมดาซื่อๆเนี่ย
แม่น
จ้า
เอา
น้ำมันบ่บ่ได้ใส่อันนี้
ไม่ใส่เกียร์ไม่ใส่ยังเด้อ
ใส่อยู่
เอาบัดนี้เฮามาคั่นนี่แม่มาคั่นแล้วก็ใส่ข้าวสารจักหน่อยใส่เกลือ
แช่ไว้แช่ไว้น้ำธรรมดาน้ำ
น้ำ
มันกิน
หึ
เปล่า
ได้เลย
มน้ำหึมมัน
สองคืน
โอ้แช่น้ำเปล่าไว้คืนหนึ่ง
ออก ขึ้นหนึ่งก็ได้เออตะเกาขึ้นหนึ่งอันละ
เรามาล้างออก ล้างออกเราบัดนี้เอามาแช่
เอามาใส่มักเกลือเอามา
มามาเกลือ
มาเกียร์คืนหนึ่งเปล่าเนี่ย
แล้วแต่เจ้าสิกินโดนเหรอ
บ่
เอากินโดนแล้วฝากกินไฟแล้วเนาะไปกินโดนมาเนาะ
เพราะว่า
แช่ไปขึ้นหนึ่งแล้วเราก็มา ปั้นออกปั้นน้ำหึมมันออกแล้วเราก็มาใส่เกลือใส่
ลองมึงแต่ลองมึง
ข้าวสาร
หัวหลุด
ใส่ข้าวสาร
หัวจะสร้างมามันหลุด
ฮะ
หัวจะสร้างมามันหลุด
เอา พูดยังไงคือเปลี่ยนไหมหรอก
ของไม่แหละมันหลุดอ่ะ
เอา
โอ้ยของสั่งเนาะ
เอามาตั้งยังไงไปเปลี่ยนน้ำตาไหม ตาเปลี่ยนให้หมดชุดคุณเล่นไหม
โทรศัพท์โทรศัพท์
โทรศัพท์ไป
นั่น
โทรศัพท์นี้นี่
ของแม่เนี่ย ที่ไหน
นั่งจ่อยมันก็ของเก่า
ยัง
ไปยังก่อน
เออ ทั้งสองคนน่ะละพันหนึ่งอ่ะ ทั้งสองคนทั้งสองคน
สองคนสองคนพันหนึ่ง
เนี่ย
พันหนึ่งพันหามาใส่เลย
พันหาติดเล็บ ค่าไหนหนา ห้าร้อย
เออ หนึ่งพันบาทพันบาทวะ
มวนมาไปเฟิร์น กลับปีไหนล่ะเมื่อคืนน่ะ
น้องฟอร์ดบ่ได้ไปน้องฟอร์ด
ที่สอง
โอ
เสียใหญ่
้ เห็นมึกเตยโทรมาถามอยู่
เออ
ไปบ่ไปหนอก
เออ บักเตยมันเข้ามาเอาโทรศัพท์มันนั่นล่ะ มาหอดท่านพ่อ
สาวสาวเอาหันหน้ามาเลยเด้อหันหน้ามาสาวสาว ไอ้น้ำ หันหน้ามาพี่
ยังก่อน
หันมาไหมหันหน้ามาดิถ่ายรูป
อันไหนยัง
จะหันหน้ามาเออทำอะไรกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคไป
เมตอมหันหน้ามา
เอาเนี่ย
หันมาหอมกันได้ไหมล่ะ
เอา
เอาที่ถ่ายรูป
โอ้
เอาอย่างนี้ก็เดี๋ยวฮะเนี่ยลงไปใช่ไหมเอา
โอเคไป
เอ้โอเคแล้ว เอาพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม ชมแรกคนแรกก็แชร์ครับเดี๋ยวเวลาเฮ็ดเวียกแล้วครับไปเฮ็ดเวียกก่อนครับบ่มื้อเลี้ยงฮัทยาได้เดินทาง ไปพัทยาครับ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า